สวัสดีสาวก Holysai ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมากับ FiiO เค เอ ไฟว์ เป็นหางหนู Portable DAC Amp นะครับ มาพร้อมกับจอแสดงผล OLED และ โอ เอส ภายในตัวเครื่องแบบ Multi Function เลย รายละเอียด เค เอ ไฟว์ ตัวนี้จะเป็นยังไงลองไปเจาะรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ เรามาเจาะรายละเอียดและจุดเด่นของเขากันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกตัวอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะรองรับจอ OLED มาให้ ที่ช่วยในการอ่านค่า status ต่างๆ ผ่านตัวอุปกรณ์ได้เลย ซึ่งเจ๋งมากๆนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้รองรับเสียงแบบ High Res นะครับ และการจัดการเสียงแบบคุณภาพสูง ชิปเซ็ตของเขาตัวนี้เป็น Dual DAC ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด ประมวลผลแบบคู่นะครับทำให้การอ่านค่าเสียงของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆ และมีความเสถียรพอสมควรนะฮะ พี ซี บี Op Amp ตัวนี้พิเศษมากๆนะครับเขาจะจุ่มทองทั้งหมด หก ชั้นด้วยกันทำให้เนื้อเสียงของเขาเนี่ยหนักแน่นมากๆเลยนะครับ ได้มาตรฐานระดับเคลือบหูทองแน่นอนผมบอกไว้เลยนะฮะ พอร์ต Output การรองรับของเขาเป็น Output สามจุดห้า มิลลิเมตรและ Balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลาย Output มากๆ มีระบบ เอส พี ดี ไอ เอฟ Output รองรับระบบการใช้งานสำหรับพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วย ซึ่งการตั้งค่าตรงนี้ตั้งค่าผ่าน โอ เอส เปิดปิดผ่านตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ หลังจากการเปิดใช้งาน Output เอส พี ดี ไอ เอฟ ในส่วนของการตั้งค่าแล้ว เราจะสามารถถอดรหัสภายนอกระดับ High End ด้วยสาย Coaxial Cable ได้เลยนะครับ ซึ่งโหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นของตัว เค เอ ไฟว์ เลยนะครับ ถึงแม้ว่า เค เอ ไฟว์ ตัวนี้จะมีขนาดกระทัดรัดก็ตามนะครับ แต่เขาก็จะมีฟังก์ชันมากมายเลย เช่นอัตราขยายสูงต่ำของเขา รวมถึงฟิลเตอร์ที่เลือกได้ถึง ห้า แบบด้วยกันเลยนะครับ ปรับผ่านตัวอุปกรณ์ได้เลย ถัดมาเขาจะรองรับ ยู เอ ซี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ พอร์ตสำหรับเกมเมอร์ เอาจริงๆ ตรงนี้พลาดไม่ได้นะครับ อย่าง Nintendo Switch เนี่ยเขาจะมีพอร์ตตัวนี้รองรับมาให้ด้วย ถ้าใครจะใช้งานสามารถเสียบแล้วใช้งานได้เลย เล่นเกมแบบมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าเสียงเนี่ยโอ้โหแบบกระหึ่มแน่นอนและใช้งานได้ดีแน่นอนนะฮะ มี multifunction และ Volume Button มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวปุ่มตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขานะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดจะมีแบบเดียวเลยคือสีดำนะครับ และการรับประกันตัวนี้ หนึ่ง ปีเต็มจาก FiiO เลยนะฮะ สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากชิป DAC กันก่อนนะครับ ตัวนี้คือ ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด นะครับ มีทั้งหมด สอง ชิปเซตด้วยกันประมวลผลคู่นะฮะ Sampling Rate ของเขาตัวนี้รองรับอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิตนะครับ และรองรับการถอดรหัส ดี เอส ดี สองห้าหก อีกด้วย Display ของเขาอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจอตัวนี้เป็น OLED Screen นะฮะ ถัดมาคือส่วนของ Output Power ตัวนี้จะแยกย่อย สอง ส่วนคือ สามจุดห้า มิลลิเมตรและ Balance สี่จุดสี่ นะครับ ตัว สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยกำลังขับเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิวัตต์นะครับ กลางๆเลย ส่วน Output Power Balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ แล้วรายละเอียดอื่นๆ ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดสเปคแบบจัดเต็มนะครับ ผมรวบรวมมาให้แล้วสามารถกด pause แล้วก็ดูข้อมูลก่อนได้นะฮะ ถัดมาคือส่วนของตัวกล่องของเขานะครับทำมาแบบ two-tone สีดำเงินหรูหรามากๆ มีตัวสินค้าสกรีนมาให้ในส่วนของด้านหน้านะครับ พร้อมสเปคเนี่ยจะอยู่ในส่วนของหลังกล่อง สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือ FiiO เค เอ ไฟว์ ต่อมาคือตัวสายนะครับ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C Female นะครับ หรือตัวเมียนั่นเองสำหรับใช้งานกับ พี ซี แล้วก็ Mac โอ เอส นะฮะ ต่อมาคือสาย Type C to Type C โอ ที จี นะครับ Type C to Lightning โอ ที จี ตัวนี้ก็มีมาให้สำหรับใครที่จะใช้งานกับสมาร์ทโฟนที่เป็น iOS นั่นเอง และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานและใบประกันนะครับ ดีไซน์การออกแบบของเขาเป็นยังไงครับ รูปร่าง DAC Amp ตัวนี้เนี่ยขนาดเล็กมากๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นหางหนูนั่นแหละ เป็นแบบ portable ขนาดพกพา โลโก้ของเขานะครับมีให้ในส่วนของ top ด้านบนนะครับ ทั้งสัญลักษณ์ Hi-Res ที่มีมาให้ ด้านหลังเนี่ยจะมีโมเดลบอกด้วยนะครับ และเป็นพลาสติกสวยสุดๆเลย ไฟสัญญาณตัวอุปกรณ์เนี่ยตัวนี้จะมีจอ OLED บอกค่าสัญญาณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า bitrate volume gain high low นะครับ filter profile เอส พี ดี ไอ เอฟ off on คือเยอะมากๆ เดี๋ยวค่อยเข้าไปชมกันในส่วนของการตั้งค่า โอ เอส ของเขา ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ตั้งค่าแบบละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ พอร์ต Input Output ต่างๆ ของเขามีมาให้ทั้งหมด สอง พอร์ตนะครับ คือพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรและ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตรใช้งานได้หลากหลาย Output มากๆ แล้วตัวพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยจะรองรับการใช้งาน Output เอส พี ดี ไอ เอฟ ด้วย ซึ่งส่วนนี้จะเชื่อมโยงกับการใช้งานส่วนของการตั้งค่านะครับ ปุ่มการใช้งานจะมีทั้งหมด สอง ปุ่มด้วยกัน คือปุ่มการใช้งานปุ่มการเปิดปิดปุ่มหลักในการกดตกลงฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด และปุ่ม volume เพิ่มลดฟังก์ชันต่างๆนะครับถัดมาคือส่วนของวัสดุนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สิบเก้า กรัม น้ำหนักเบามากๆ วัสดุหลักของเขาจะเป็นโลหะบวกพลาสติกแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาซึ่งพิเศษมากๆนะครับ แบตเตอรี่และพลังงานของเขาตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แต่จะเป็น DAC แบบเชื่อมต่อพลังงานผ่านตัว Input ได้เลย เช่นสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดไม่เสียบสายตัว DAC จะไม่ทำงาน ฉะนั้นใครจะใช้งานต้องเสียบตัว DAC เข้ากับตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับปุ่มการใช้งานและการตั้งค่าของเขาจะแยกย่อยเป็น สอง ปุ่มด้วยกันนะครับ คือปุ่ม off on และปุ่มการเพิ่มลด volume ปุ่ม off on จะสามารถ control ได้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันครับ ทุกคนคือการกดค้างเป็นการเปิดปิด การกด สอง ครั้งคือการปิดหน้าจอตัวอุปกรณ์ และการกด หนึ่ง ครั้งเนี่ยคือการกด play กด pause และตกลงในการใช้งานในการตั้งค่านะครับ ส่วนของ volume นะครับคือปุ่มสำหรับการเพิ่มลดค่าต่างๆ และการกดถัดไปย้อนกลับเอาจริงๆ ตรงนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนโหมดในการตั้งค่าเนี่ยกดยังไงเพื่อเข้าไปอยู่ในส่วนของการ setting ทั้งหมดนะครับ โดยการกดไปที่ off on ค้างไว้นะครับจะมีปุ่มฟังก์ชันมาให้ปรับถึง สิบสาม โหมด การปรับค่าปรับเปลี่ยนนะครับ กดที่ปุ่ม off on เพื่อเลื่อนปรับโหมดต่างๆ และปุ่ม volume เป็นการเลือกปรับค่าต่างๆ ในโหมดนั้นๆนะครับเรามาดูรายละเอียดทั้ง สิบสาม โหมดกันว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ โหมดแรกคือส่วนของ gain นะครับ จะสามารถปรับ low gain และ high gain ได้ ต่อมาคือส่วนของฟิลเตอร์นะครับ ปรับได้สูงสุดถึง ห้า โปรไฟล์ด้วยกัน อยากจะใช้โปรไฟล์ไหนในการตั้งค่าฟิลเตอร์เสียงเนี่ยสามารถเลือกได้นะฮะ ถัดมาคือ volume นะครับ ปรับได้ทั้งหมด สอง โหมดด้วยกัน คือโหมด A และโหมด B สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ และ หกสิบ นะครับ ปรับเพิ่มลดได้นะครับ ตามความต้องการของเรา DAC โอ เอ็ม นะครับ คือการปรับเลือกชิปการประมวลผลนะครับ ถัดมาตรงนี้พิเศษมากๆ คือส่วนของ เอส พี ดี ไอ เอฟ นะครับ คือการเปิดปิดโหมดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ฟังก์ชันนี้ทำไมมันถึงพิเศษครับสำหรับ เอส พี ดี ไอ เอฟ เพราะตัวนี้จะสามารถเปิดใช้งานโหมดสำหรับการเชื่อมต่อกับรูปแบบของอุปกรณ์ High End ได้นะครับ ผ่านการเชื่อมต่อผ่านสาย Coaxial นั่นเองนะครับ เสียบแล้วสามารถใช้งานได้เลย ผ่านพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะถัดมา เอ ดี เจ แอล อาร์ นะครับ คือการตั้งค่า pan เสียงซ้ายขวานะครับ balance เสียงอยากจะให้เสียงหนักไปทางไหนสามารถ balance ได้ เอช ดี Pop นะครับ สามารถปรับเปิด Off On ได้โหมดนี้สำหรับฟิลเตอร์เสียง Dimmer นะครับ โหมดความสว่างของหน้าจอถ้าอยากประหยัดนะครับ ตั้งค่าได้ที่ส่วนนี้ อาร์ โอ ที นะครับ ก็คือการปรับการกลับหัวของหน้าจอนะครับ ใครถนัดแบบไหนปรับตามความถนัดของตัวเองนะฮะ Off Disc นะครับ คือการพักหน้าจอนั่นเอง จะเอากี่วินาที กี่นาทีอะไรยังไงสามารถปรับได้ที่ตรงนี้ Hide Key นะครับ คือโหมดสำหรับการซ่อนฟังก์ชัน เอ บี นะครับ ต่อมาคือส่วนของเวอร์ชันนะครับ จะเป็นการแจ้งเฟิร์มแวร์ว่าเราใช้เวอร์ชันไหนอยู่ และสุดท้ายคือ Reset นะครับ ถ้าอยากคืนค่าเนี่ยสามารถคืนค่าได้ตั้งค่าได้ที่โหมดนี้นะครับ สมมุติว่าเฮ้ยเราตั้งค่าอะไรผิดไปสามารถกด Reset ได้นะฮะถัดมาคือส่วนของการทดสอบนะครับ ผมจากการทดสอบเสียงของผมทั้งหมด สาม ย่านเนี่ยผมจะสรุปรายละเอียดให้ฟังนะครับ เสียง low กันก่อนคือเสียงต่ำนะครับ ที่ขับออกมาเนี่ยคือนุ่มมากๆ นุ่มละมุนเลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลย อันนี้ผมบอกเลยนะ เพราะว่าตัวนี้จุดเด่นคือเสียงต่ำนะครับ ด้วยความที่เขามี layer พี ซี บี ที่จุ่มถึง หก ชั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าแน่นมากๆต่อมาคือเสียง mid นะครับ ขับเสียงออกมาได้ค่อนข้างตรงนะครับ ไม่โดดจนเกินไปกลางๆต่อมาคือเสียง high นะครับ ตัวเสียง high เนี่ยไม่บาดหูนะครับ และมีความโดดเด่นใกล้เคียงกับเสียง low มากๆ ถัดมาคือส่วนของ layer และการ pan นะครับ ตัวนี้แยกเสียงได้ดีมากๆ โดยเฉพาะเสียงร้องเนี่ยเข้าขั้นแบบโอ้โหโคตรชัดเลยนะครับ เสียงมันชัดจริงๆ สำหรับใครจะเอาไปเล่นกับอุปกรณ์เล่นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าแยกเสียงได้ดีและ work แน่ๆนะครับ layer เสียงดีจริงๆผมขอเพิ่มเติมในส่วนของย่านเสียงให้ทุกคนได้ฟังหน่อยนะครับสำหรับส่วนของย่าน low ตัวนี้เหมาะกับหูฟังขนาดเล็กนะครับที่ต้องการกำลังขับ อาทิเช่นหูฟัง earbud หรือ in-ear monitor ทั่วไป ส่วนเสียง high เนี่ยนะครับเหมาะกับหูฟังขนาดกลางหรือใหญ่นะครับอาทิเช่นหูฟังที่ขับได้ยากอย่างเช่น headphone รวมไปถึงขนาด full size นั่นเองนะครับราคาของอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคน ตัว เค เอ ไฟว์ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าจอ OLED นะครับ ทั้ง พี ซี บี ที่จุ่มทองถึง หก ชั้น พร้อมระบบการตั้งค่าแบบ Full Option นะครับ ผ่านทั้งตัวโปรแกรมและตัวอุปกรณ์ ระบบเสียงคือไม่ต้องบอกเลยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆ เพราะแยกเสียงได้ดีมากๆ เมื่อทดสอบเสียงแล้วเนี่ย ใครชอบฟังเสียงที่หนักแน่นคมๆ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญคือขนาดเขาเป็นแบบ Portable ดี เอ ซี Amp นะครับ คือพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมากๆนะฮะ สุดท้ายสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ holysai ดอท คอม นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ หรือว่า Facebook ของทาง Holysai ได้เลยตามรายละเอียดที่ขึ้นในหน้าจอณตอนนี้นะครับ ลิงก์สินค้ารายละเอียดอยู่ข้างล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งซื้อกันได้เต็มที่อย่าลืมกด Subscribe ทาง Holysai ของเราด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ